เป้าหมายทางธุรกิจของ Big C ในการเป็นผู้นำธุรกิจค้าปลีก เราได้เปิดแพลตฟอร์มสำหรับช้อปปิ้งออนไลน์ภายใต้ชื่อ Big C Plus Application หลังจากที่เรานำระบบ ArcGIS เข้ามาใช้ร่วมกับแอปพลิเคชัน Big C Plus เราพบว่าประสิทธิภาพในการส่งสินค้าเพิ่มขึ้นอย่างมาก สุรชัย หิรัญนิธิชัย First Executive Vice President Digital Technology บริษัท Big C ครับเป้าหมายทางธุรกิจของ Big C ในการเป็นผู้นำธุรกิจค้าปลีก ทั้งในรูปแบบของ Hypermarket และ Convenience Store เพื่อเพิ่มประสบการณ์ในการช้อปปิ้งให้กับลูกค้าในรูปแบบ โอ ทู โอ ทั้ง Online to Offline และ Offline to Online เช่น การใช้งานคูปอง การใช้งาน Point ที่อยู่บนแอปพลิเคชัน สามารถมา redeem กับสาขาปกติทั่วไปของเราได้ โดยเราได้เปิดออนไลน์แพลตฟอร์มสำหรับช้อปปิ้งออนไลน์ภายใต้ชื่อ Big C Plus Application ซึ่งจากวิสัยทัศน์ดังกล่าวก็หนีไม่พ้นที่เราจำเป็นจะต้องใช้เทคโนโลยีในการผนวกไปกับแอปพลิเคชันที่เรา deliver ให้กับลูกค้า หนึ่งในนั้นก็ประกอบไปด้วยระบบ ArcGIS ที่เราใช้สำหรับการวิเคราะห์พื้นที่การให้บริการ นอกจากนั้นเรายังใช้ Data Driven ในการตัดสินใจอ้างอิงจากข้อมูลทางสถิติจาก Historical Data ที่ลูกค้ามีการช้อปปิ้งกับเราครับก่อนที่จะมีการนำเทคโนโลยี ArcGIS และ เอ ไอ เข้ามาใช้แอปพลิเคชันของเรายังถูกออกแบบกับพื้นที่การให้บริการของแต่ละสาขาในแบบ Radius ปกติทำให้ทับซ้อนกันนะครับในแง่การให้บริการของลูกค้าแต่ละรายทำให้การส่งสินค้าไปถึงลูกค้าปลายทางเป็นไปด้วยความล่าช้ากระทบต่อต้นทุนและยังกระทบต่อความพึงพอใจของลูกค้าซึ่งเป็นหัวใจสำหรับการบริการออนไลน์อีกด้วยครับเราได้นำระบบ ArcGIS Business Analyst พร้อมกับ เอ ไอ Model ที่เรียกว่า Spatial Analysis มาทำการวิเคราะห์พื้นที่ให้บริการของแต่ละสาขา เรามีการนำข้อมูล History การสั่งของออนไลน์ของลูกค้า ตั้งแต่เรื่องว่าลูกค้าสั่งอะไรบ้างนะครับ ลูกค้าส่งที่ไหนบ้าง แล้วก็ระยะเวลาในการส่ง รวมถึง Capacity ของแต่ละสาขาด้วยว่าสาขาแต่ละสาขาเนี่ยสามารถรองรับปริมาณออเดอร์ได้มากน้อยต่างกันเท่าไหร่โดยข้อมูลดังกล่าวนี้ถูกรวบรวมนะครับและนำมาให้กับ เอ ไอ ที่เราเรียกว่า Spatial Analysis Model เนี่ยทำการวิเคราะห์พื้นที่ให้บริการของแต่ละสาขาให้ไม่มีความทับซ้อนเพื่อให้การส่งสินค้าเนี่ยเป็นไปด้วยความแม่นยำส่งผลให้เราส่งสินค้าได้ตรงตามเวลาและเพิ่มความพึงพอใจของลูกค้ามากขึ้น หลังจากที่เรานำระบบ ArcGIS เข้ามาใช้ร่วมกับแอปพลิเคชัน Big C Plus เราพบว่าประสิทธิภาพในการส่งสินค้าเพิ่มขึ้นอย่างมาก เราสามารถ optimize เรื่องของ truck utilization ได้ดีขึ้น ส่งผลให้เราประหยัดต้นทุนในเรื่องของ last mile ในการส่งไปยังลูกค้าปลายทางได้ปีละ สิบสอง ล้านบาท นอกเหนือจากนั้นยังเพิ่มความพึงพอใจให้กับลูกค้า เนื่องจากได้รับสินค้าที่ถูกต้องครบถ้วนและตรงตามเวลา ทำให้ความพึงพอใจเพิ่มขึ้นถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับก่อนใช้งานระบบ ArcGIS ครับ ก็หลังจากที่เราได้ใช้เทคโนโลยีดังกล่าว แล้วก็ integrate มันเข้ากับแอปพลิเคชันของ Big C Plus แล้วนะครับ จากผลทางธุรกิจที่เราได้นะทั้งเรื่องของการประหยัดต้นทุน และก็ความพึงพอใจของลูกค้า เราจึงนำเรื่องนี้ไปประกวดนะครับ รางวัลที่ชื่อว่า เอ ไอ บี พี Asian Innovation Business Platform นะครับ ในหัวข้อ Asian Enterprise Award นะครับ เป็น Innovation ในเชิง เอ ไอ ซึ่งสถาบันนี้จะให้รางวัลทางด้าน เอ ไอ เนี่ยหนึ่งรางวัลต่อหนึ่งประเทศเท่านั้น ซึ่งก็เป็นความภาคภูมิใจของ Big C เป็นตัวแทนของประเทศไทยที่ได้รับรางวัลนี้นะครับ นั่นก็แสดงให้เห็นว่าเรามีความมุ่งมั่นในการให้บริการกับลูกค้า โดยการนำเทคโนโลยีใหม่ๆมาใช้ เป็นเครื่องยืนยันว่าเราจะมุ่งมั่นในการให้บริการกับลูกค้านะ แล้วก็ทำให้ business ของเราเนี่ยเติบโตไปได้อย่างยั่งยืนต่อไปในอนาคตครับ